สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พวกเรา around the Dale แม่ฝน
อาลาเดล ป๊าป๊าไทยและ
น้อยเถอะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ไปมาไปมานี่ต่อเลย
โอ้โอ้
ต่อ
โอ้
อันนี้
ชื่อว่าอะไร
วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันนะคะ
ตัว
ของเล่นที่นั้นชื่อว่า
ต่อเลยตุ๊ต่อปลาวาเท
Balance Game ได้มาจากร้าน
ตัวตะตัว
เย้ Balance Game เนี่ยเขาบอกว่าเหมาะสำหรับเด็กที่อายุห้าขวบขึ้นไป แม่ฝนกับป๊าป๊าดูกติกาด้านหลังกล่องกันแล้วนะคะ ก็เออเขาก็มีกฎกติกาที่ค่อนข้างจะยากพอสมควร ไม่รู้ว่าน้องเดลจะสามารถทำได้หรือไม่ ยังไงเดี๋ยวเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเกมเพื่อให้น้องเดลเล่นได้นะคะ
ใช่ เพราะเขาจะมีการนับคะแนนกันด้วย จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย จะมีแผ่นกระดานออกมาที่เป็นชั้นๆ มันจะมีคะแนนบอก
นี่
ที่แผ่นกระดานตรงนี้นะคะ จะมีคะแนนบอกว่าวางตรงจุดไหนได้คะแนนเท่าไหร่ วางริมนอกสุดจะได้ห้าคะแนน เหยียบเข้ามาหน่อยจะเป็นสี่ เหยียบเข้ามาชั้นนี้จะเป็นสาม และชั้นนี้จะเป็นสองคะแนนนะคะ
แล้วก็จะมีเสา ฐาน
อันนี้เหมือนกับเกมที่เราเคยรีวิวกันไปหนึ่งเกมอ่า
พิซซ่าพิซซ่า
นี่เกมพิซซ่านะคะ
โอเคไม่ออก
อ่า ตรงนี้ตัวเบี้ยหรือตัวหมากที่จะวางบนนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีสีอะไรบ้างไหนมีสีอะไรบ้างครับ
มีกี่ปี
สีพิงค์
มีมูเต่าเลย
ลูกเต๋ามีสี yellow สี purple สี pink สี orange มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะคะ น้องเดลจะใช้ตัวสีอะไรดี
ไว้ที
จะใช้สีอะไรดี
ตัวกี่ปี
อ่า งั้นเราปาใช้สี orange
งั้นแม่แม่เอาสี purple จากกติกาที่เขามีอยู่ที่กล่องนะคะ กติกาของเขาเนี่ยก็คือจะต้องทอยลูกเต๋าแล้วก็วาง อ่าวางตามคะแนนเนี่ยวางกี่คะแนนไปแล้วก็ถ้าเกิดวางซ้อนเนี่ยก็จะต้องจะจะลดไปหนึ่งคะแนน ทีนี้มันค่อนข้างจะยากสำหรับน้องเดลนะ ก็เลยเราก็เลยต้องปรับกติกาการกติกาที่เราปรับใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ก็คือเราจะใช้การทอยลูกเต๋าเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราคนหนึ่งอ่ะจะวางได้แค่หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งรอบ ส่วนลูกเต๋าเนี่ยมันมีหนึ่งถึงหกใช่ไหม ถ้าหนึ่งเราก็ต้องวางแต้มหนึ่ง สองเราต้องวางแต้มสอง แต่ถ้าเป็นหกเราจะวางตรงไหนก็ได้ เราจะไม่นับคะแนนกันเกมนี้ เราจะนับว่าใครทำตก
ใครทำฐานนี้เพลง
อ่า
อ่าคนนั้นก็เป็นผู้แพ้และผู้แพ้นะคะ ก็ต้องจุ๊บ สิ่งที่ผู้ชนะสั่งให้จูบ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ ครั้งที่แล้วมันยังไม่หายแค้น เรามาจูบกันต่อนะคะใครเริ่มก่อนครับ
ตัวจ้ะ
เดวเดวครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทอยลูกเต๋าเลย ห้า
ห้า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โอ้ โอ้
ว้าว
ใครต่อ
ป๊าป๊า
เดี๋ยวทอยให้กับป๊าเลย หกวางตรงไหนก็ได้สบายเลย วางตรงนี้ <laughs> ตามแม่แม่เดี๋ยวทอยให้แม่แม่ หนึ่งสบายเลย
ตาเดียวๆครับ สี่หก
โอ้สี่ นี่เอาตรงนี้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 ได้ ให้ไปหน่อยให้ไปหน่อย
โอ้
ห้า
ห้า มาตามนี้นะครับ
ห้า
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแล้ว
อะไรเดียว ไปก่อน
มาคอยก่อน
ไปก่อนนะ โอ้วางไหนก็ได้เดี๋ยววางไหนก็ได้
พวกอะไรได้ โอ้ยสบายเลยจ้ะตามป๊าลูก
ให้ไป สอง
สอง
ซิวซิว
ตามแม่ครับ
ห้า
อุ้ย
แรง อะไรเดียว
ได้เลยหนึ่ง
หนึ่งวางนี้ลูก
ป๊าป๊า
อ่ะไปไปไปหน่อย
ป๊าป๊าเลย
สี่
สี่ แปด
ชิวชิว
ตามแม่ครับ
ไปหน่อย
ไปนะ
สอง
อุ้ยอุ้ย
อะไรเดียว
ได้แล้ว
มาก่อน ห้ารอบนอกลูกรอบนอกนี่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 ไหนก็ได้
ห้า
ป๊าป๊าโดน
เฮ้ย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 
อุ้ย อุ้ยโอ้เป็นยังแล้ว
หกวางไหนก็ได้เอาไปไปมาดี
นี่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 
ไปให้แม่หน่อยใช่ไหม โอ้
โอ้
ยเดี๋ยวหล่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำหล่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องจุ๊บจุ๊บตรงนี้
ต้องจุ๊บนะป๊าต้องจุ๊บพุงเหรอป๊าให้
ป๊าป๊าป๊า
เอาแก้มก็ได้
โอ้ย
<laughs>
เก่งมากอ่าเล่นกันใหม่นะคะ
มา จนกว่าแม่ฝนจะโดนทำโทษ ไปโอ้โหดังนึง แม่แม่เอาไปสูงดิ ตามแม่แม่โยนให้แม่ก่อน
ไฟ
นี่ตรงนี้ แม่แม่ฝนแพ้
ไม่แพ้
เย้
แม่ฝนไม่แพ้
ใครแพ้
ป๊าป๊าทำกระแทกให้ให้หล่นป๊าป๊าก็ต้องถูกลงโทษขอสั่งให้จุ๊บ
ใครแพ้ เร็วๆให้ป๊าจุ๊บตรงไหน
ทุกได้นี้
ต้องป๊าป๊าเป็นคนจุ๊บจุ๊บตรงไหนของเร็วๆอืม อืม
หัวเข่า นี่
เมื่อไหร่พี่จะชนะบ้างเนี่ย
คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าใครสนใจสินค้าของเล่นแบบ party game สนุกๆแบบนี้ก็ทักกันไปได้ที่ ไลน์ ไอ ดี focustoys นะคะแล้วเราจะมารีวิวหรือเล่นหรือทำอะไรให้ดูเนี่ยก็อย่าลืมกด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 
กดตะตะไตก็ตัว ตูตูไม่ตูจีตูตูนี่นะจ๊ะ
แปะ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 
น้องเดลบอกว่าให้กด subscribe แล้วก็กด YouTube เข้ามาดูคลิปน้องเดลด้วยนะคะพบกันใหม่นะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
บ๊ายบาย
ย